โอ้โห พอกูมาปุ๊บมึงหนีเลย มึงนี่เนียนตลอด เนียนตลอด
เวลาไปไหนไม่ต้องชวนพามันไป
เออ ให้มันช่วยไลฟ์สดนี่มันหนีไปละพี่ดาไปธุระมานี่ ปลาอินทรีเค็มนะจ๊ะพี่เจี๊ยบหั่นให้ลูกค้านะเดี๋ยวจะพาไปดูพี่เจี๊ยบทำกับข้าววันนี้พี่เจี๊ยบจะทำคั่วกลิ้งนะจ๊ะโอ้ยตัวนี้สวยมากเลยปลาอินทรีเค็มลงไก่ดูดิ สะอาดมากเธอสวยมาก ใครสนใจก็มาทักกันได้เด้อ โอ้ยน่ากินว่ะปลาอินทรีเค็มลงไก่หอมหอม มาแล้วจ้าอันนี้หมูนะจ๊ะหมูเนื้อแดงนะหมูสะโพกหมูไหล่หมูอะไรก็ได้แหละหั่นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็ใส่น้ำพริกแกงเผ็ด ผสมกะปิแล้วก็น้ำพริกแกงใต้
นี่ไปแกงใต้หน่อยนึง
นะน้ำพริกแกงใต้เราใส่ไม่เยอะเพราะว่าบ้านเราไม่ค่อยชอบเครื่องแกงใต้ที่มันจัดไปหน่อยเราก็ใช้น้ำพริกแกงเผ็ดธรรมดานี่แหละของประจวบนี่แหละจ้ะไปซื้อมายี่สิบบาท เนาะ วิธีการทำนี่ก็คือทำง่ายๆ ใครเห็นแล้วก็ทำตามได้นะจ๊ะ อันนี้เกลือ พี่เจี๊ยบเขาก็จะขยำทุกอย่างรวมลงกันอันนี้คืออะไรเนี่ยน้ำปลา
อืมเดี๋ยวขอตักก่อน
ที่บ้านเนี่ยเธอเนื่องจากทำน้ำพริกขายเราจะไม่มีน้ำปลาเป็นขวด <laughs> เราจะมีน้ำปลาเป็นกะลอนเราเลยจะต้องใส่กระปุกแบบนี้ไว้พวกเธอไม่ต้องตกใจนะจ๊ะเพื่อนรักนะจ๊ะ นี่ นะอันนั้นคือรสดีไม่มีก็ไม่อร่อย <laughs>
รสดีไม่พอนะคะ
ชูรสจ้ะเออมันต้องหนำจ้ะมันต้องหนำ
ชูรสด้วยจ้ะ มันต้องหนำจ้ะ
นะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะเพื่อนรัก
มันต้องหวานจ้ะ หมูสองโลนะ
อันนี้ถ้าใครกินเจอยู่นะจ๊ะก็ดูไว้ก่อนเดี๋ยวออกเจแล้วค่อยจัด
น้ำตาลน้ำตาล
เออน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายได้หมดเพื่อน เหมือนเดิมนะวันนี้มีทั้งไลฟ์สดแล้วก็ คลิปวิดีโอนะอันนี้ในไลฟ์สดเดี๋ยวแพนอาจจะอ่านเอ่อคอมเมนต์ในไลฟ์สดด้วยนะคะสำหรับชาว YouTube นะ ทำไมฉันไม่เห็นเม้นต์ใครก็ยังไม่มีใครเม้นต์เลยอ่ะวัน ตอนนี้อ่ะเวลาตอนนี้สี่โมงกว่าส่วนใหญ่คนทำงานคนเขาเลิกแล้วเขาจะไม่มาดูย้อนหลังกันจิมถึงตัดไลฟ์บ่อยๆไงตัดแล้วก็ไลฟ์ตัดแล้วก็ไลฟ์ตัดแล้วก็ไลฟ์ นี่ อ่ะในนี้ก็จะมีหมู มีเครื่องแกงเผ็ด กะปิ เกลือ น้ำปลาชูรสรสดี
น้ำปลา
น้ำตาลปี๊บ นะขยำนะเครื่องปรุงนี่ไม่ได้ยึดติดนะใครชอบอะไรใส่เลยนะจ๊ะสูตรใครสูตรมันวันก่อนฉันไปดูใน TikTok มาใน TikTok เขาเอาหัวกะทิไปเคี่ยว เคี่ยวจนมันแตกมันแล้วเขาก็เอาเอ่อ เครื่องแกงลงไปผัดก่อนเขาถึงจะใส่หมูลงไปเออแบบนั้นก็ได้แล้วแต่ชอบนะจ๊ะสูตรใครสูตรมันนะเออ ไอวันกินข้าวหรือยัง ฝากกดแชร์หน่อยเพื่อนเพื่อเป็นการกระตุ้น เพื่อเป็นการกระตุ้น เอ ไอ ในช่องทางต่างๆ ฝากกดแชร์กันมารัวๆ กดไลค์กดแชร์กันมารัวๆเพื่อนรัก ใครกดไลค์กดแชร์ก็กราบขอบพระคุณนะคะขอให้ร่ำขอให้รวยเงินทองไหลมาเทมา สอจีเพิ่งเริ่มทำนะ สออย่าเพิ่งหิวนะ
แป๊บเดียว
<laughs> พี่จีมันทำปลาเพิ่งเสร็จ ยังไม่ได้กินข้าวเลยเชื่อไหมพี่จียังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย ทำน้ำพริกทำปลาตักน้ำพริกแพ็คปลาให้พีทเพิ่งเสร็จรีบไปพีทรีบไปส่งเลย สี่โมงกว่าละ
เหมือนทอดมันเหมือนนะ
เออเหมือนทอดมันเหมือนกัน
เฮ้ยกลิ่นมันทอดมันกลิ่นพริกแกงทอด
อืมก็ก็พริกแกงที่เราใช้อ่ะมันเป็นพริกแกงเผ็ดไง ที่กดแชร์เพราะกระตุ้นการมองเห็นไม่อยากกินของเขาดีมาก <laughs> ให้มันได้ตรงจุดนี้บ้างสอ <laughs> อันนี้พี่เจี๊ยบขยำเสร็จแล้วนะคะเนี่ยประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวก็ไปดูวิธีการคั่วง่ายๆสไตล์พี่เจี๊ยบนะอ่าวันนี้ใช้กระทะสวยซะด้วยนะจ๊ะ
เปิดแก๊สยังไฟอ่อน
พี่เจี๊ยบบอกว่ารอกระทะวางแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆไว้ไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่น้ำมันนะ
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
แต่ถ้าใครไปเห็นที่อื่นใส่มาก็สูตรบ้านใครบ้านมันแค่นั้นเลยนะจ๊ะไม่มีผิดไม่มีถูก บางที่อาจจะใส่น้ำนะพี่จีเนาะแล้วแต่คนชอบเนาะใส่น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบกินฉ่ำๆก็ใส่น้ำมันไงแต่คั่วคั่วกลิ้งอ่ะบ้านเราอ่ะส่วนใหญ่เราจะคั่วแบบแห้งๆไม่จีหมูติดติดติดกระทะหน่อยนึงนะเฮ้ยติดกระมังนิดนึงนะ
อืม คั่วไปเรื่อยๆ
อันนี้พี่เจจะคั่วไปเรื่อยๆไฟอ่อนก่อนใช่ป่ะ
อืม
อ่าโอเค <laughs> คุณสรยาเขาบอกว่าบ้านหมิวใส่ใส่น้ำกาแฟ <laughs> กินปะล่ะเดี๋ยวจิ๋มพกกาแฟไปให้ดิฟนึง <laughs> ฉันงงจิ๋มไลฟ์มาตั้งนานแล้วไม่มีใครเม้นหรือนางเปิดไลฟ์ใหม่ต่างหากเปิดไลฟ์ใหม่จ้าวันไม่เคยสนใจจิ๋มไง
แล้ววางแป๊บหนึ่งห้านาทีแล้วแล้วก็เปิดใหม่เนี่ย คลิปสองคลิปสามคลิปสี่แล้ว
<laughs> วันนี้ห้าไลฟ์แล้วมึงวันเนี้ย วันนี้จิ๋มไลฟ์ห้าไลฟ์แล้วมึง นี่ก็ไฟอ่อนๆเดี๋ยวให้ดูไฟก่อนให้เพื่อนดูไฟก่อน นี่ ก็ไม่อ่อนมากนะพี่จีก็แบบกึ่งกึ่งกลางเหมือนกันนะ แล้วก็ลวนไปเรื่อยๆลวนไปเรื่อยๆ อ่อนไหมพี่จีว่าอ่อนไหม
อ่อนไปทางกลาง
เอออ่อนไปทางกลางอ่อนแบบอ่อนค่อนกลาง
อืม
แต่ว่าแก๊สแต่ละบ้านมันไม่เหมือนกันบางบ้านก็หัวเร่งบางบ้านก็ไม่ใช่หัวเร่ง
เมื่อกี้แพนใส่ไอ้นั่นไปอีกใช่ไหม
อะไรอะ
ไอ้ หมูสับที่ต้องฝึกเองนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้แพนใส่หมูสับ
มีอัตราส่วนด้วยนะเออ
แพนใส่หมูสับไป
หมูสับนิดนึงมั้งขีดนึงได้มั้ง
ก็นั่นแหละก็ต้องใส่
อ๋อเพิ่มพริกแกงอีกนิดนึงอันนี้พริกแกงใต้เหรอ
อืม พริกแกงแดงพริกแกงนั่นน่ะ
อ๋อพริกแกงเผ็ด
อืมไม่เป็นเผ็ด
ถ้าว่าเป็นพริกแกงใต้จ๋าน่ะกลิ่นมันจะฉุนไปนิดนึงบ้านแพนจะไม่ค่อยชอบกัน มันจะฉุนแบบเผ็ดมากไปหน่อย แต่ถ้าจะกินให้มันถึงพริกถึงขิงกินจริงๆมันก็ต้องแบบนั้นแหละ
ปกติตำไม่นี่ใส่ด้วยแต่กลัวเผ็ดไป ตำพริกสดใส่ไง
อืม เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ที่บ้านเราอ่ะกินกันไม่ค่อยเผ็ดมากแล้ว
อืม
ก็ไปตามลิ้นเราอะเนาะ นี่ก็รวนไปเรื่อยๆนะคะ รวนไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นะ เดี๋ยวมาดูว่าถ้ามันแห้งแล้วมันจะเป็นยังไงนะ แผ่นตัดกันแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เธอ อันนี้น้ำในหมูเขาออกมานะ พี่เจ๊ไม่ได้ใส่น้ำนะ พี่เจ๊บอกว่าเดี๋ยวพอรวนไปให้มันเหมือนหมูมันคลายตัวออกจากกันนะจ๊ะ หมูมันร่วนๆนะจ๊ะ ก็เพิ่มไฟนะจ๊ะ เร่งไฟเป็นไฟแรงนะจ๊ะ แล้วก็ผัดให้สุกแค่นี้เองแล้วเดี๋ยวลองชิมดู
แต่มันแห้งอ่ะร่วนอ่ะ
เออ เดี๋ยวจะ อันนี้จะต้องให้ ให้น้ำในกระทะเนี่ยมันแห้งหน่อย เพราะน้ำในหมูมันจะออกมาธรรมชาติของมัน นะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวก็ลองชิมรสชาติว่าถูกใจไหมจะปรุงอะไรเพิ่มไหม
ลูกขอไปนะ คั่วให้มันกลิ้ง
แค่นั้นเลยง่ายมาก นี่มึงยังไม่ไปอีกเหรอ สี่โมงครึ่งเลยอีพีท
เราไปเดินไป ของชอบเลย
อ่ะอ่ะอ่ะนี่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 อีพีทเขาเดินมาแวะดูคั่วกลิ้งแล้วเขาบอกของชอบเลย พี่เจี๊ยบใส่น้ำปลาเพิ่มไปหน่อยนึง นะ เพราะว่าหมูมันสองโลกว่า
แค่นี้แหละค่ะ
พี่เจี๊ยบเขาปรุงตามความรู้สึกเขาแหละ นี่ก็รวนกันไปนะจ๊ะ รอน้ำแห้ง เออ แค่นี้ใช่ไหม
อืมเดี๋ยวแต่
แล้วเดี๋ยวก็ใส่ใบมะกรูด
เออแต่ไม่ได้ว่าแห้งแห้งเยอะหรอกมันกินแล้วมันจะ
ไอ้พริก
กลั้นปาก
แห้งไป
อืมพอน้ำมันเริ่มแบบว่านั่นก็ได้
บางงวดก็ได้แหละ
อืมนึกว่าให้มันมีที่กระถาไม้นี่มันหอม
แล้วก็แล้วก็ใบมะกรูดเนี่ยมันขาดไม่ได้ส่วนไอ้พริกไทยสด
อืม
เอ่อ พริก พริกอะไรวะ พริกอ่อนอะไรเงี้ย อยากจะใส่ก็แล้วแต่ชอบอืม
อืม อย่าใส่เลยเกะกะ
อืม บ้านเราจะใส่แค่ใบมะกรูดเอากลิ่นนั่นแหละ
ถ้าขายอะไรได้เพิ่มปริมาณ
<laughs> ลดต้นทุน
ใส่ลูกโดดได้
เน้นไปทางลดต้นทุนอืมอืม
ใส่ลูกโดด จริงนะก็ไปซื้อง่ายๆนะ จริงตอนนี้ยิง
มึงยังไม่ทำเลยน้ำพริกเจ มึงไปบอกให้สาวอ้อมทำ
อืมทำค่ายได้ซองปุกได้บ้านเราอะอายุก็นะทำธรรมดาอย่างค่ายได้ซองปุกเลย
<laughs> เออ
อืม
อย่าพูดเรื่องขายของแล้วพูดแล้วเครียด เหนื่อย ช่วงนี้ไม่ ไม่ได้เป็นแต่เราหรอกเป็นทั่วกันหมดนั่นแหละ
ไหนรันนะ ปล่อยว่าเลือดสามสี่สิบโลอะ
กะทิอ่ะ
อืมมันบอกว่าไม่ให้ตอนนี้มันเป็นไรมันบอกว่าพอขาเขาบอกว่าเขาไม่รู้จะค่ายยังไงเขาว่ากะทิเขาเขาแกงค่ายก็เสียเขาเหลือค่ายไปแล้วอืม
อืม เจ็ดสิบ กะทิเจ้าเนี้ย เจ็ดสิบ
สิบทีเผ็ด
เจ้าที่ให้มึงให้กูไปซื้อเครื่องแกงอะ วันนี้เจ็ดสิบ
อืม
เมื่อวานซื้อในอย่างหกสิบอยู่เลย วันนี้เจ็ดสิบ
ไอ้นั่นมันต้องไปทำไป แบบอื่นบอกไม่ไหว
แต่ตอนนี้นะพูดถึงนะยากันหมดแหละ
บอกอยู่ได้ก็เติมเงินวะ
เออใช่ตรงนั้นคนงานเยอะไง
อืม เนี่ยเริ่มแล้วเดี๋ยวจะเร่งไฟ
อืม หอมแล้วหอมแล้ว หอมหอมเนี่ย รสชาติกลิ่นหอมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเครื่องแกง
ทำไมใบมะกรูดมันแห้งเหรอ
ไมโครฟิตแช่ฟิตไว้
ฟิตไว้ ซอยแต่ฟิตไว้ทำไม่นี่แหละ
เจ๊มันไม่ค่อยทิ้งเนาะเจ๊มันเก็บฉายมันแหละ
เป็นปีแล้ว ใส่ได้เอาไม่ห้อมเหมือนเดิมเลย
เจ๊มันไปดูไอ้นี่มา inspiration จากเมียฝรั่ง เมียฝรั่งเขาใช้หมดของเก่าของอะไรมันใช้ได้หมด
ห้อมเหมือนเดิมเวลาพัดลงไปอะห้อมน้ำมันมันอย่างยุ ตอนนี้ไม่ห้อมมันได้พอไส้ลงไปก็ห้อม
แต่บ้านเรามันมีของสดนะเราคนส่วนใหญ่ก็ฉายของสดแต่จริงๆของแห้งๆมันก็ใช้ได้
อืม อืม จะได้
เมื่อก่อนพี่เจี๊ยบมันทำคั่วกลิ้งขายไงมันก็เลยมีไว้อย่างเงี้ย
มันหั่นบางทีไม่ได้มีเวลาหั่นไง
อืม
จริงๆมันก็รอบชนรอบแหละแต่นี่มันตอนนั้นหั่นไว้แล้วอีกรอบนึงไม่ได้ใช้ไง
อืมหยุดทำพอดี
เลิกทำไปโดยปริยาย
อ่านี่นี่นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวก็ได้แล้วไม่ให้มันกิ้งมากมันจะแห้งเกินไป
อืมแห้งเกินไปมันก็กระด้าง
เดี๋ยวขึ้นมามันก็แห้งอีก
เนี่ยบางคนก็ถึงใส่น้ำมันนะให้มันดูชุ่มชื้นไง
อืม แต่คั่วกลิ้งมันไม่ควรใส่อะ
เออ
ถ้าใส่น้ำมันมันคือผัดเผ็ดนะ
อืม อ่าเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะโรยใบกะเพราเอ้ยไม่ใช่ใบกะเพรา <laughs> ใบมะกรูดนะจ๊ะใบมะกรูดอันนี้เป็นใบมะกรูดเก่าแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นนานแล้ว นี่คั่วกลิ้งแบบง่ายๆเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าคั่วกลิ้งมันง่ายมากจริงๆ
ถ้ายำแล้วมันจะเข้าเนื้อ
อื ม นี่นะถ้ากินข้าวนะข้าวกะละมังใหญ่ๆนะแล้วก็น้ำปลาเหยาะๆนิดนึงโอ้ย
เนี่ยเนี่ยประมาณนี้ ได้แล้วปิดไฟ
อืม
อืม
อร่อยมาก
อืม
เสร็จเรียบร้อยค่ะคั่วกลิ้งหมูง่ายๆสไตล์พี่เจี๊ยบค่ะ
อืม
นี่
ได้กิน
อุ้ยไปกินกันเถอะจ้า
ไม้ไม้ห้อง กินเลยจ้ะ
จิ๋มยอดรีวิวอืม อืม อร่อยมากนี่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 
พอดีไหม
พอดี ไม่เผ็ดมาก เผ็ดเผ็ดนิดนึงเค็มเค็ม หอมหอมเครื่องแกงหอมใบมะกรูด เนื้อหมูไม่กระด้าง
แล้วอ้อมอ้อมกินเจนี่วะจะเรียกเราอ้อมกินอะไรแล้วกู
อืมอร่อย เจี๊ยบร้อยเลย
ซองหนอบเลย
อืม อืม พวกเราอะเวลาใครมาบ้านชอบเรียกกินข้าว
อืมหอมอ่ะ
อืม อร่อยว่ะอืมกินกับลูกตออย่างอร่อย อืม อืม ไม่เผ็ดมากนะอันเนี้ย
ไม่เผ็ดมากเผ็ดกลาง
อร่อยอ่ะอืม อยากได้ข้าวสักกะละมัง ง่ายไหมง่าย อร่อยนะอู้เจี๊ยบเวลาไปโดนพังพืชมันร้อยนะ
ๆอืมหอม ใช่มันมันมันเนี่ยกูชอบเนี่ยกูเหลือมัน
อืม
<laughs> เหลือมันมู กูชอบมันมู
อืม
เมื่อก้อนนี่ถ้าเป็นเมื่อก้อนนี่พัดไอ้กานั้นแหละมิ้วว่าชอบ
อืม
พัดไอ้กาเนื้อติดมันมูติดมันนะ
อืม แล้วต่อ กรอบมากมันมาก แล้วมันเข้ากันมากเลย คนตายมันต้องกินแบบนี้แหละมันต้องเมื่อรู้ต่อ อืม
เซาอ้อมกับตอนี่เจไหม เออจะเป็นคนชุมพรก็พัดขาวกัน พัดขาวค่ายด้วยนะน้าหลงเจเลย
ก็เจเขาแค่หาย่างไม่ใช่
เออจริงมัน อืมจริงๆแล้วของชุนไม่กินไม่ได้นะแต่ว่าเขากินได้นะ
สตอเจไหมมีคนรู้ไหมคอมเมนต์หน่อย
เขาเขากินได้นะจุมพรพัดเขาพัดกันเลยอะ แล้วร้อยด้วยนะพัดกับพัดเจน ใส่แต่กระตอน อืมแต่ว่าแพงแต่ว่าจุมพรทำนะเขาพัดก็ใส่น้อยๆไปอ้อกระตอน
นี่พี่เจี๊ยบกินแล้วตอนนี้กี่โมง จะห้าโมงแล้ววันนี้อัพวิดีโอช้าก็โทษพี่เจี๊ยบแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าพี่เจี๊ยบก็งานตั้งแต่เช้าเหมือนกันเพิ่งจะได้กินข้าว เพราะว่าคอนเทนต์ใน YouTube ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนเทนต์กับข้าวนะถ้าเป็นคอนเทนต์นั่งคุยมันไม่มีอะไรมากหรอกเนาะมันต้องมีกับข้าวเป็นหัวเชื้อกันสักนิดสักหน่อย แพนกินไปได้ไม่กี่คำเราจุกละเพราะว่าก่อนหน้านี้แพนก็กินกระหน่ำมาแล้ว เดี๋ยวนะดูพี่เจี๊ยบไปก่อนนะแพนไปบ้านเดี๋ยวไปเอายา ไอ้นี่เหรอต้องกินยาแล้วเนี่ย อาการกำเริบแล้ว
มันก็จะไปแหวะร้านญี่ปุ่นนะ
ใครอะ แพงของแพงจะตาย
ไม่มีเลยเลย แล้วก็แพง
ของแพงถ้าอ้อมซื้อกับ กับหม้อ แบบนี้ลุงแปดร้อยกว่าบาท
ไม่เหมือนให้เลย มอนกล่าวนั้นไม่มีป้าสี่ห้าร้อยป้าไม่มี
อืม ใช่
มอกับเบื้อง
ที่เขาย่อยใช่ไหม
อืม
เจแปนอะไรนะ
ร้านเยอะๆอ่ะ
แพงมาก
ไม่ค่อยมีคน
โอ้โหมันได้กำไรกันน่าดูนะ เมาตู้มาแค่เท่าไรอะ
อืมจริง
เอามาค่ายแยกชิ้นโอ้โห
ช้อนไปเนี่ยน่าซื้อ แล้วไปได้กับบวยมาอัน
อ่า
ก็เลยเล็ดหน้าไปเลยอันห้าสิบบาท
อ่าแต่ว่าแต่แต่เล็บมันดี
อืมน้องเหลือ
ไอ้กับหมอที่เขาเอามาก็แต่เล็บอย่างหน้าเลย
อืมอืมเหลือหน้า
แล้วถ้าไปซื้อของไม่ก็หลุงไล่ไล่พันนะ
อืมมือเหงื่อแดงเลยจริงจุกอะ
ไม่มันเพชรด้วยไง
แอร์เอ็กต้องเข้าแล้ว ยาหอม ชุอ่ะอ่ะยาช่วยชีวิตในการช่วยย่อย
ไม่ได้กินให้ช่วยชีวิตกินไม่จะกินต่อ
<laughs> อันนี้เรื่องเอง พี่เจ๊มันรู้ดี
ดีว่ามันไม่กินแป้งได้มันกินแป้งได้นะน้ำหนักมันขึ้นเท่าเดิมอะ มันเก่งมันกินแป้งไม่ได้
อืมไม่วานหยัดกะลีปั๊บไปทาน <laughs> นี่ดีนะกะลีปั๊บหมดแล้ว ถ้ากะลีปั๊บยังไม่หมดนะ วันนี้กูกินกี่อันวะอันเดียว
เอาไม่อันเดียว
<laughs> ก็มึงบอกให้กูเลือก
งั้นหน่อยกัดไอพี่มะ
ไอ้บีบีบีมกัดไว้ จีก็รู้ทันเออเกินเหตุนะก็รู้ทันน้องมันทุกอย่าง น้องก็แค่กินเก่งแค่นั้นเอง น้องผิดอะไรอ่ะกูบอกแล้วใช่ไหมว่ามึงอย่าทำกับข้าวอร่อย ความผิดที่ใคร เพื่อนเพื่อนพิมพ์มาซิว่าความผิดที่ใครที่ฉันหรือที่จี ถ้าจีมันไม่ทำกับข้าวอร่อยฉันก็จะกินไม่ได้เยอะ พอจีมันทำกับข้าวอร่อยฉันก็กินเยอะ ไอวันบอกว่า กินได้แต่จิ๋มเลือกไม่กินไงเออเป็นไงไอวันมันรู้ใจเพื่อน ถ้ากินเป็นไงล่ะวัน <laughs> หมดแล้วพี่ดก ถ้าไม่หมดนี่กูยังกินอีก <laughs> กูดีใจมากที่หมดสักที <laughs> กูดีใจมากที่ กะหรี่ปั๊บพรทิพาหมดสักทีแล้วกูก็หวังว่าพรทิพาจะไม่ซื้อให้กูอีก ต่อถ้าให้จะอร่อยแค่ไหนก็กูก็ไม่ซื้ออีก
พาพี่ไปอยุธยาเพื่อนไปก๋วยเตี๋ยวเรือ
อะไรนะ ไอ้มี่มันบอกว่ามีก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าหนึ่งร้อยไปเลย
อยุธยา ร้อยอยุธยาจะร้อยกับปุตตะ
ไอเอิงบอกว่าพี่จีไม่ผิด พรทิพาอย่ามาเวอร์พรทิพาซื้อมาร้อยตัวได้มั้ง มันซื้อมากี่ตัวเป็นสิบทุ่งกันนะ สิบทุ่งได้ไหม
ที่กูเห็นน่ะที่กูมาวันนี้หกทุ่ง
อืม
หกทุ่งก็หกสิบตัว
อืม
ให้ไม่กี่ตัวทุ่งอ่ะ
มิวไม่เอา
อืม
มิวมันบอกว่าพี่ปูก็ไปเข้ามายุ่งมันไม่กิน
อืม
พิมพ์พิมพ์ยังชอบไส้ไก่อ่ะฉันชอบไส้เผือกมากเลยอ่ะ หายา ถ้าส่งถ้าส่งเพราะถ้าเธอส่งกะหรี่ปั๊บมาฉันส่งปลาอินทรีไปละเอาติ เอาติอ่ะห้ามกันไม่ได้ด้วยทีเนี้ยรอบเนี้ย ส่งมาสองถุงฉันส่งไปห้าตัวละอ่ะ ประชด ดูที่ใครจะมีที่เก็บมากกว่ากันตัวใหญ่อยู่นะไม่ตัวยี่สิบหรือ ไม่สิบห้าก็ยี่สิบแหละนะจ๊ะนะตัวเยอะอยู่นะ เมื่อเมื่อเมื่อวานพี่พี่นาบาวะที่สระบุรีอะ จุ๋ม กะหรี่ปั๊บที่สระบุรีอร่อยมากซึ่งก็มีพี่คนนึงก็มายืนยันว่าอร่อย แต่ที่กูเคยซื้อเคยมีคนซื้อมาฝากซื้อมาฝากกูกูว่าตัวมันหนิมมันไม่ร่อยตัวเหล็กซึ่งหนิมซึ่งพี่นาบอกว่าร่อยจริงเหรอสิบสองบาทเองเหรออุ้ยราคาดีนะสิบสองบาทอะ นั่นซื้อหมดไปสามพันได้มั้งนะ
อยุธยาไปไม่ไกล
กะหรี่ปั๊บสามพันแตงโมห้าพันอะไรอีกนะอะไรนะเจี๊ยบคองแคงสองพัน ก็ได้แล้วขนมอีข้าวตังเจ็ดพัน
เพื่อนกูทีหมดเป็นแสนเลย
<laughs> สมัยทำงานตัวสองบาท
ทำไมไหน
สมัยไหน
ใครบอก
พรทิพาบอกสมัยทำงาน
พรทิพา
สมัยตอนนี้ไม่ทำงานเหรอ ตอนนี้สบายเหรอ รวยแล้วเหรอ
พรทิพาเธออายุเท่าไหร่แล้ว
อยู่ยี่สิบเองบอกพี่จีไปดิ ไม่แพง โอ้ยโอเวอร์พูดไป <laughs> พูดมากว่ะ จะพูดอย่างนี้แล้วกูจะพูดทุกวัน จะได้ไม่ต้องซื้อมาอีก แล้วซื้อมาไม่ได้นึกถึงใจเพื่อนว่าเออเพื่อนจะตัวบวมขนาดไหน เพื่อนลดน้ำหนักกันอยู่จีก็ลดน้ำหนักอยู่จีจะไปกฐิน
อืม กูลดน้ำหนักนะ
เนี่ยแทนที่ถ้ามึงไม่ได้กินกะหรี่ปั๊บหรือว่าขนมช่วงนี้นะมึงลงอีกห้าโลจีหน้ามึง
สายไหมอะ
ใช่ไหมสายไหมอีกสายไหมอีกแปดหมื่นห้า
สายไหมอะ
อ๋อแม่ทำงานสมัยรุ่นแม่ทำงานตัวตัวละสองบาท
มันแตงโมอะหมดร้านแล้วมั้ง
เออ
มันหิ้วไงวะมันเก่งนะ
แม่ทำขาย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 สองบาทอ๋อ อ๋อแม่ทำงาน <laughs>
อ่านเก่ง
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วแม่ทำงาน
มึงอ่านเก่งนะ
เออกูอ่านเก่งอยู่แล้ว เอาพิมพ์มาอีกดิพิมพ์มาอีกเดี๋ยวกูอ่านในแนวกูอีกละ เดี๋ยวคนดูมึงกินข้าวเป็นร้อยเลย ชวนเพื่อนเพื่อนกินบ้างดิ
กินค่ะ
ทำขายทำขายอ๋อทำงานทำงาน ว่าเพื่อน ที่หวังดีอีกแล้วมันไม่หวังดีหรอกพี่รัญญาพี่รัญญามันอะมันบอกอยู่ว่าพุงมันอะใหญ่
ตกลงรัญญารัญญา
พี่รัญญาพี่อรัญญา
กูว่ารัญญามีคนเดียวนะ
<laughs> พี่รัญญามันไม่หวังดีมันอะบ่นอยู่ว่าพุงมันอะใหญ่มันก็เลยเห็นหนูพุงยุบลงมันอยากให้หนูพุงใหญ่เท่ามันมันอิจฉาพุงหนู
อิจฉาอิจฉา เนี่ยมันเห็นกูน้ำหนักลง
แล้วมันเห็นพี่เจี๊ยบอะลดน้ำหนักแล้วมันก็เลย
หน้ากูรูปลง
เออมันเห็นพี่เจี๊ยบหน้ายุบลงมันก็เลยซื้อไอ้สายไหมมาให้พี่เจี๊ยบ หนูรู้มันมีแผนชั่วร้ายให้เพื่อนอ้วนเหมือนมัน ไปแล้วกูกลับบ้านแล้ว <laughs> เพื่อนก็กลัวหิว <laughs> สจก็ใช่ มันอิจฉาพุงที่เรียวงามของจิ๋มไง มันก็เลยอยากให้พุงจิ๋มมาป่อง <laughs> แต่ทำไมจิ๋มมีความรู้สึกว่าจิ๋มอ้วนกว่าสจวะ
สูงกว่า
กูซุงว่านะเออซึ่งก็โครงกูดูใหญ่กว่ากูท่ายรู้กับมันกูหรือว่ามันตัวเหล็กกว่ากูอะ
ลงมาเยอะ รู้ตัวแต่รู้ตัวเตี้ย
อะไรนะ
รู้ตัวไหนรู้ตัวเตี้ย
จีมึงว่าเพื่อนกูแบบนี้ได้ไงเพื่อนกูไม่ได้เตี้ยค่ะ ดกเขาก็ไม่ได้เตี้ยเขาแค่สูงไม่ถึงมาตรฐาน
โหลดมา
พูดมากทำการ <laughs> นั่นแหละทีหลังได้ไม่ต้องซื้อมายิ่งยิ่งมันเนี่ยพูดมากสร้างความรำคาญอะไรจะได้ไม่ต้องซื้อมา
มันซื้อกูไม่ว่างมันซื้อบ้ายอ
ซื้อเกิน แตงโมนี่สองลูกก็พอแล้วไอ้หมิวลูกนึงฉันสองลูก
อ๋อมันเดือนออกมาดิ <laughs> มึงไปปลายเดือนเลยตอนนี้มึงเรียนไม่ออก
แล้ววันที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะดีนะมันหนังใน กูเลยอ๋อเนาะกูไปจ่ายตังค์ทันถ้าว่ามันหนังเนาะมันก็จ่ายเจี๊ยบก๋วยเตี๋ยวอ่ะเสร็จแล้วนี่เขาอะซื้อนมชันให้มึงใช่ไหมกับกับกาไอ้ซาคูอะเขาบอกเดี๋ยวเราจ่ายค่านมชั้นเองนะถ้าเธอจะจ่ายก๋วยเตี๋ยวอะ
อืม
เดี๋ยวเราซื้อไปฝากพี่เจี๊ยบว่ามันบอกกูแบบนี้เว้ยกูก็เลยต้องยอมให้มันจ่ายขานมชันนะขาซาคูเผื่อที่จะเอามาให้มึงว่าเออ
แต่ไปร้านนี่ก็ซื้อหมดทุกร้านเจ๊เจ๊
ใช่ซื้อทุกซื้อทุกร้าน แล้วตอนแรกกูก็ไม่รู้ว่าว่ามันไปใส่รถกูไว้แล้วเต็มรถหมดนะเพราะว่ากูไม่ได้เข้ารถใช่ไหมกูก็นึกว่าเออมีแต่แตงโมนิดนึงอะไรแบบเนี้ย ว่าใครเตี้ยสะเทือนพี่ยาก็สูงแค่ร้อยหกสิบโอ้ยพี่รัญญาหนูร้อยหกสามเราไม่ห่างกันมากหรอก พวกโหลดมีอีกเยอะ <laughs> โดยเฉพาะลุงนภาพวงระยะนะ <laughs> พี่พี่ก็เห็นมันใส่รองเท้าอ่ะลุงนภาพี่รัญญานี่รองเท้ามันสูงแบบนี้
หกนิ้ว
นี่รองเท้าส้นมันสูงแบบนี้พี่ ไม่ใช่อะไรมันแบบพอเรามันคุยกับเพื่อนอะมันต้องเงยหน้าไงพี่
แต่มันไร้ต้นเล็กไม่ได้ด้วยนะเดี๋ยวต้นหัก
<laughs> แล้วมันมากับแมวอ่ะพี่รัญญาแล้วแมวสูงร้อยแปดสิบ <laughs>
นั่นก็สูงเกิน
ไอ้นัทก็สูงนะ
ก็สูงแล้วแต่เท้าเตี้ยก็ยังสูงอ่ะ แมวอ่ะ
<laughs> อ้าวแล้วปรากฏดกใส่รองเท้าคนนี้ยังไม่เท่าแมวเลยยังอยู่ที่ไหล่แมวเลย
แมวใส่รองเท้าเตี้ยนิดนึง
<laughs> นั่นนั่นว่าเพื่อนอีกแล้ว เขาว่าเราเตี้ย <laughs> ไอเอิงด้วยเหรอไอเอิงก็ดูไม่ไม่โหลดมากนะไม่เหมือนลุงนภาพวงระยะนะดูโหลดพิเศษ
กูสงสัยอยู่มันไม่ชอบใส่รองเท้าแบบนั้นเข้าใจแล้ว
อืมเขาจะยังเล่าแล้วมึงคิดดูมันต้องมันต้องเหมยขนาดไหนมีเผื่อนแต่ละคนสูงสูงเพะ
อืม
มึงดูดิแล้วแล้วมันต้องคุยกับแมวมันต้องคุยแบบเนี้ย
ไอ้หนักก็สูงนะ
แล้วเงยคอแบบเนี้ยนางท่านเนี่ยนางท่านเลย
หนักไปได้ว่าแค่นึง
บ้าผู้ชาย ถ้าน้องนัดหายไปไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องห่วงหาไม่ต้องอาทรช่วงนี้น้องสาวก็บ้าผู้ชายอยู่ รองเท้าน่ะเขาเรียกว่าแฟชั่นไม่เกี่ยวกับสูงเตี้ย <laughs> รับต่อไปไปแล้ว
แฟชั่นแฟชั่นส้นเตี้ยก็มีทำไมมึงไม่มึงไม่ใส่แฟชั่นส้นเตี้ย
เขา ดกบอกว่าเข้าใจไหมจี ไอวันบอกว่าฉันก็เตี้ยนะร้อยหกสิบร้อยหกสิบไม่เตี้ยร้อยหกสิบมาตรฐาน ฉันร้อยหกสิบสามเองจีร้อยหกสิบสอง
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดเออก็ตัวพอๆกันแหละ อ่าเอาวันอย่างนั้นวันต้องเจอดกนะแล้ววันจะรู้ ว่าดกตัวปุ๊กปิ๊กขนาดไหน
เจ๊ไม่ต้องมันส่งข้อความมาด่ากู
<laughs>
แน่จริงก็ด่าในไลฟ์สิ ส่งข้อความมาด่าทำไม
เสียภาพพจน์ภาพพจน์ไม่ดี จีดูแชทน้องฉันฝากมา
อ๋อ
วันสูงเท่าพี่ยาเลย
นึกว่าด่า
มันด่ามึงนั่นแหละเจ๊ไม่ได้ด่าเอาซื่อมันไปด่ากับน้องมันสองคน
กูให้ใส่นาฬิกาไปให้ไปให้น้องมันน้องมันชอบแล้วก็ซีซั่นใส่กูบอกมันจะใส่อะชอบมากจะเปลี่ยนทุกวันเลยวะ
อ๋อ <laughs> วันฉันร้อยห้าสิบแปดเอง ก็ไล่ๆกันนั่นแหละ หยอกเอิญไปอย่างนั้นแหละ กูปวดสะบักคอแล้วแหละเหี้ยเอ้ย น่าจะก้มหมาเหรอมั้งช่วงนี้ ทำเค้กสองสามวันเอง
บอย เพื่อนเมื่อยมาบีบให้เพื่อนหน่อย เพื่อนเมื่อยมาบีบให้เพื่อนหน่อย เพื่อน
พี่ลุงสูงเท่ากัน ว้ายพันนาเราโหลดเหมือนกันเหรอ <laughs> เอฟ ซี จิ๋มนี่มีโหลดโหลดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อื่นแบบ
กูอิ่มแล้วกูปวดปวดคลีตามลำดับกูแล้วแล้วเนี่ย มาตรฐานแหละเนอะเดี๋ยวให้พี่จีลาลาชาว YouTube ก่อนนะ บ๊ายบายนะ ชาว YouTube เจอกันคลิปหน้านะ วันนี้อัพคลิปช้า ต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าพี่จีกว่าจะเสร็จงานนะจ๊ะ จีบ๊ายบายเพื่อนๆใน YouTube ดิ แต่ในเฟซยังอยู่นะ ใครอยากดูไลฟ์สดก็มาดูในเฟซกันได้ ไลฟ์กันทั้งวันทั้งคืนแหละ ไลฟ์ให้เพื่อนเบื่อไปข้างนึง อ่าส่วน YouTube เจอกันวันหลังนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บ